ก็เมื่อวานนี้มีข่าวที่น่าตกใจแถมยังสร้างความมึนงงให้กับเด็กผีว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมแดน แอชเวิร์ธถึงตัดสินใจลาออกจากตำแหน่งผอ.กีฬาของสโมสรทั้งๆที่เพิ่งทำงานได้เพียงแค่ 5 เดือนเท่านั้น ซึ่งจากรายงานข่าวของสื่ออังกฤษอย่างไซมอนสโตน Tier 1 BBC เจมส์ดักเกอร์ Tier 1 เทเลกราฟ รอรี่วิทเวล Tier 1 The Atlantic ก็พอจะสรุปสาเหตุการแยกทางของป๋าแดนกับสโมสรได้ประมาณนี้ครับเด็กผี ย้อนกลับไปในช่วงท้ายฤดูกาลที่แล้วอินีออสของเซอร์จิมเตรียมที่จะไล่เอริกเทนฮากออกจากตำแหน่งแม้จะเอาชนะแมนซิตี้คว้าแชมป์ FA คัพมาได้แต่ทางแดนแอชเวิร์ธมองว่าควรให้โอกาสเทนฮากได้ทำงานต่อไปจนมีการขยายสัญญาเพิ่มแต่สุดท้ายผลงานในช่วงต้นฤดูกาลก็ย่ำแย่จนเอริกเทนฮากโดนปลดในอีก 2-3 เดือนถัดมาและสโมสรก็แต่งตั้งรูเบนอาโมริมเข้ามาแทนซึ่งเซอร์จิมรู้สึกว่าการตัดสินใจในเรื่องนี้ของแดนแอชเวิร์ธคือความผิดพลาดเช่นเดียวกันกับกลยุทธ์ของสโมสรในช่วงซัมเมอร์ แหม่ตอนนั้นก็แอบลุ้นเนาะว่าสรุปจะไล่หรือไม่ไล่สุดท้ายไม่ไล่ตอนซัมเมอร์แม่งก็มาเสียเงินเยอะตอนต้นฤดูกาลจนได้และหลังจากปลดเทนฮากออกจากตำแหน่งทางเซอร์จิมอยากรู้ว่าแดนแอชเวิร์ธมีไอเดียในการวางแผนด้านโครงสร้างของสโมสรเอาไว้ยังไงบ้างแต่คำตอบจากผอ.กีฬาก็ยังไม่ชัดเจนแล้วก็มีการเปิดเผยว่าเป้าหมายกุนซือคนใหม่ที่จะเข้ามาแทนเทนฮากนั้นแดนแอชเวิร์ธต้องการใช้โค้ชอังกฤษโดยรายชื่อที่แดนอยากได้มีทั้งเอ็ดดี้ฮาว มาโกซิลวา โทมัสแฟรงค์และแกรมพอตเตอร์รวมถึงแกเรตเซาเกตด้วยแต่ว่ารายชื่อทั้งหมดยังไม่ใช่คนที่เซอร์จิมต้องการเพราะอินีออสอยากได้โค้ชมากฝีมือและมีบารมีเหมาะสมในการคุมสโมสรที่ยิ่งใหญ่แบบนี้เอาจริงๆรูเบนอาโมริมก็ยังไม่ได้มีบารมีขนาดนั้นแต่ความสามารถมีแน่นอนส่วนเรื่องการมาของรูเบนอาโมริมการพูดคุยนั้นได้เริ่มขึ้นในสัปดาห์ที่เอริกเทนฮากคุมแมนยูไปเยือนเฟเนบาเช่เกมยูโรปาลีกทางเซอร์จิมได้นัดพบกับบอสเจ๋งโดยมีเซอร์เดฟเบลฟอร์ดอยู่ด้วยและทั้งคู่รู้สึกประทับใจในวิสัยทัศน์แถมพอย้ายมาบุคลิกของอาโมริมก็ยังถูกใจบรรดาแฟนบอลและนักเตะในช่วงเปิดตัวของการเข้ามาคุมทัพปีศาจแดงด้วยอันนี้ชัดเจนนะทุกการสัมภาษณ์ทุกการพูดท่าทางของรูเบนอาโมริมเนี่ย มันได้ใจจริงๆทางด้านตลาดซื้อขายนักเตะในช่วงแรกของตลาดซัมเมอร์ปี 2024 แดนแอชเวิร์ธไม่เห็นด้วยกับการซื้อตัวโจชัวเซิร์กซี่และมาไทเดลิกโดยมองว่าดีลของจาราดแบนเวดนั้นดูจะคุ้มค่ามากกว่าแต่บทสรุปที่ออกมาก็ไม่ได้เป็นไปตามความคิดของป๋าแดนเพราะแบนเวดโดนทางเอเวอร์ตันโกงราคาจนแพงเกินไป ส่วนเซิร์กซี่กับเดลิกย้ายเข้ามาเป็นนักเตะใหม่ของแมนยูซึ่งอินีออสได้รับคำชื่นชมว่าสามารถเสริมทัพได้มีประสิทธิภาพมากกว่ายุคของพี่น้องเกลเซอร์ มาไทเดลิกอ่ะใช่แต่โจชัวเซิร์กซี่เนี่ย อาจารย์ดูกูยังไม่ได้เลยซึ่งหลังจากนี้ในตำแหน่งผอ.กีฬาเมื่อแดน แอชเวิร์ธลาออกไปแล้วหน้าที่ตรงนี้ก็จะเป็นโอมาเบอราดากับเจสันวิลค็อกจะเข้ามาเป็นคนรับผิดชอบตามความเหมาะสมส่วนคนที่จะมาแทนจริงๆนั้นล่าสุดจาลูก้าดิมาซิโอจากสกายอิตาเลียก็รายงานข่าวว่าอันเดียสแบต้าผอ.กีฬาของทีมแอตมาดริดเป็นหนึ่งในคนที่แมนยูสนใจโดยแบต้าจะออกจากทีมตามหมีตอนจบฤดูกาลนี้หลังอยู่กับสโมสรจากสเปนมานานถึง 11 ปี คนนี้เอาจริงๆพี่อ้นไม่รู้จักแต่ดูการซื้อตัวการเสริมทีมของแอตมาดริดเฮ้ยใช้ได้นะหลังจากนี้เด็กผีก็คงต้องติดตามกันต่อไปนะว่าเซอร์จิมแรดคลิฟแล้วก็ทีมงานหลังบ้านจะไปสรรหาผอ.กีฬาคนใหม่มาจากไหนและเป็นใครโปรไฟล์ดีไหมสรุปสุดท้ายแดน แอชเวิร์ธที่เรารอกันเราอยากได้โปรไฟล์ก็ดีดีอ้าวอยู่ได้แป๊บเดียวความเห็นไม่ตรงกันไปซะแล้วอ่ะเด็กผีคิดเห็นยังไงกับเรื่องการลาออกของแดน แอชเวิร์ธก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันใต้คลิปได้เลยนะครับดูพี่อ้นจบแล้วอย่าลืมฝากทุกคนกดติดตามพี่อ้นแฟนผีไร้ขนด้วยนะ